รู้สึกไหมว่าวันนี้อากาศมันไม่ค่อยปกติอะรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรแปลกๆลอยอยู่ในอากาศ
ใช่ครับ รู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวกเลย
อ่ะ เอานี่ไปใส่เผื่อช่วยอะไรได้บ้าง
ขอบคุณครับ
ไปกัน เหมือนว่าจะยังไม่มีใครมาเลยนะ
เราก็มาเร็วกว่าคนอื่นตลอดดีครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรทำเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
แม้แต่ในห้องนี้อากาศก็ยังผิดปกติแล้วเนี่ย
จะไม่ใส่แมสก็หายใจลำบาก พอใส่แมสก็อึดอัด ปัญหามลพิษทางอากาศนี่สร้างความลำบากยังไงนะครับ
ปัญหามลพิษมันไม่ได้แค่ทำให้ลำบากอย่างเดียวนะ แต่มันสร้างอันตรายด้วย ฝุ่นพวกนี้ถ้าเราเผลอหายใจเข้าไปเยอะ มันอาจจะเข้าไปถึงปอดได้เลยนะ
งั้นถ้าไม่ใส่แมสก็เหมือนเปิดทางให้ฝุ่นพวกนี้เข้าร่างกายเลยสิครับ
ใช่ ยิ่งในวันที่อากาศแย่ๆแบบนี้ ร่างกายเรายิ่งเสี่ยงมากขึ้น
อย่างน้อยในห้องปิดแบบนี้ก็อยากจะหายใจสะดวกโดยไม่เสี่ยงอันตรายครับ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมโรงเรียนเราถึงเริ่มโปรเจกต์กรองอากาศ
ฮะ
เครื่องนี้แหละที่จะมาแก้ปัญหามลพิษในห้องปิดของโรงเรียนเรา โอเคน้อง เดี๋ยวพี่ฝากรีวิวเครื่องต่อหน่อย โอเคครับ